บอกเลยว่าหอคอยนี้เป็นหอคอยที่ชื่อว่า เก้าสิบเก้า Night in the Forest Troll Tower เก้าสิบเก้า Night คุ้นกันไหม ใช่ทุกคน มันคือแมป Troll Tower หรือว่าแมปกระโดดแกล้งกันที่เกี่ยวข้องกับ เก้าสิบเก้า คืนในป่านั่นเอง แต่คราวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแมปกระโดดแบบ Troll Tower ถ้าเกิดมีคำว่า Troll เนี่ยแน่นอนมันต้องแกล้งกัน สังเกตไหมว่าด้านบนนี้มันมีคำว่าอุปกรณ์ใหม่ในอีก ศูนย์จุดหนึ่งสอง วิ แสดงว่าในแมปนี้มันมีเกียร์ให้เราแบบฟรีๆ แต่ว่าเป็นการสุ่มได้อย่างนั้นเหรอ โอเค เดี๋ยวมาดูกันทุกคนนะ สอง หนึ่ง ศูนย์ ได้อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง ได้เป็น Gravity Coin มาทุกคนนะ ก็อยู่ที่ว่าระบบเนี่ยมันจะสุ่มให้เราได้อะไรนะ คือแต่ละคนเนี่ยก็จะได้เกียร์ไม่เหมือนกันนะ อันนี้พี่นิวก็ได้เป็น Gravity Coin แล้วก็รู้สึกว่าเกียร์เนี่ยอยู่ประมาณ สี่ นาทีนะ ก่อนที่เราจะกระโดดขึ้นไปบน tower เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนดีกว่านะ คือตรงนี้เนี่ยมันก็มันจะมีทางให้เราแบบว่ากระโดดไปด้วย โชคดีมากเราได้ Gravity Coin มาพอดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แบบว่ากระโดดไปแบบง่ายๆเลยทุกคนนะ นี่มี troll มี troll โอ้ยเพื่อนขอโทษ <laughs> แม่เพื่อนมาตามหลังเรามาเราไม่เห็นไงเพื่อน ด้วยความที่เรานะได้ เอ๊ะ อะไรอะเฮ้ย นี่มันหมาป่าใน เก้าสิบเก้า คืนนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ ถึงว่ามันเกี่ยวข้องกับ เก้าสิบเก้า คืนยังไง นี่ไง มันมีเหมือนกับว่าเป็นหมาป่าทุกคนนะ มัน damage ใส่เราได้ไหมอะมันจะกัดเราไหมเนี่ย อุ้ย เดี๋ยว โอ้ย กัดด้วย กัดด้วย เลือดลดทุกคนนะ เดี๋ยวนะ อันนี้ไปยังไงเนี่ย อ๋อ มีกำแพง มีกำแพง พื้นหายด้วย อุ๊บอุ้ยโชคดีเนี่ยที่ได้ Gravity Coin มา เออ กระโดดข้ามไปเลยดี โอ้โห ชิวๆว่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าของมีอะไรบ้าง โอ้โห ของเยอะเลยทุกคนนะ คือจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยของเพียบเลย นี่กระโดดมาแล้วปึ๊บ มาดูกันว่าของมีอะไรบ้าง ได้ Gravity Coin ทุกคนนะ สิ่งที่ฟรีนั่นคือ Gravity Coin แล้วก็นี่เลย ปืนยิงปะใช่ทุกคนนะ ปืนยิงแบบนี้ อ๋อ นี่ไง นี่คือสิ่งที่เราจะได้จากตรงนี้นะ มีแค่นี้ มีแค่สองอย่าง แล้วถ้าเกิดเราจะกลับก็กลับตรงนี้ โอเคอ่ะอ้าว ไม่ใช่กลับนี่หว่า <laughs> กลายเป็นกลายเป็นผีกวางไอ้เราก็นึกว่าให้เรา teleport กลับไปไม่ใช่ทุกคนนะ อ๋อ นี่ไงถ้าเกิดใครอยากแปลงร่างเป็นผีกวาง ก็นี่เลย ต้องมาตรงนี้ แล้วก็ไปเหยียบปุ่มสีเขียว ก็จะกลายเป็นผีกวางแบบนี้เลยทุกคนนะ ถ้าเกิดเราเป็นผีกวางเรามีความสามารถอะไรบ้างเนี่ย เราสามารถ damage ใส่เพื่อนได้ไหม ก็ไม่รู้เหมือนกัน คือจะบอกว่าต่อให้เราเป็นผีกวางเนี่ย เราก็สามารถใช้ Gravity Coin ได้นะ งั้นเดี๋ยวลองกระโดดไปดีกว่าทุกคนนะ หูยอย่างเท่ทุกคน ใครจะคิดว่าผีกวางจะมาเล่นแบบกระโดดแกล้งกัน คือไม่สามารถทำอะไรเพื่อนได้อะเออ เออเดี๋ยวนะทุกคน โจมตี อ๋อได้ทุกคนได้ เดี๋ยวนะมันแปลกๆนะ แขนมันแปลกๆนะทุกคน ดูดูดูแขนนี่ดูแขน ถ้าเกิดเรากลายร่างเป็นผีกวางเนี่ย เราต้องทำการกดโจมตีทุกคนนะ นี่เราเนี่ยถึงจะ damage ใส่เพื่อนได้โหบอกเลยว่าถ้าเกิดใครกลายร่างเป็นผีกวางนี่คือ อย่างโกงอะบอกเลยว่าอย่างโกง เดี๋ยวนะ เมื่อกี้นี้เราสุ่มได้ปืนทุกคนนะ นี่ระบบมันสุ่มปืนให้เรา นี่ทุกคน นี่ระบบมันสุ่มปืนให้เรา อ๋อ มีเกียร์เป็นปืนด้วยนะ เดี๋ยวเราต้องไปเจอหมาป่าซะแล้ว นี่หมาป่า หมาป่าก็หมาป่าเถอะ มาเจอกวางหน่อยเป็นไง กวางสามารถ damage ใส่หมาป่าได้หรือเปล่า เอาเลยนะ อย่าบอกนะว่ากวางทำอะไรหมาป่าไม่ได้ เอ้ยกวางทำอะไรหมาป่าไม่ได้หรอถามจริงเออเออสรุปว่ากวางไม่สามารถทำอะไรหมาป่าได้นะแต่ว่าถ้าเป็นปืนล่ะใช้ปืนยิงได้ปะใช้ปืนยิงหมาป่าอย่างเงี้ยเอ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหปืนปืนก็ไม่สามารถทำอะไรหมาป่าได้เออนี่ว่าเราเราโดดหนีก่อนดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตุยซะก่อนคือตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ร่างกวางมาทุกคนนะมาทุกคนปุ๊บแต่ว่าถ้าเกิดเราตุยเนี่ยเราต้องไปเอาใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะสามารถแบบโจมตีเพื่อนได้ทุกคนนะนี่แบบว่าแค่ไปเดินใกล้ๆเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็ตุยแล้วนี่เลยเพื่อนเพื่อนนี่ เป็นปีกวางที่แขนน่ากลัวมากเดี๋ยวเราลองปีนขึ้นหอคอยกันเอ้า เอ้าทุกคนถ้าเกิดเราตุยหมอผีกวางมันก็หายไปด้วยอ่ะโอ้โหเมื่อกี้เราตุยนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะกระโดดขึ้นไปกันนะอยากรู้ว่าเส้นชัยมีอะไรแต่คราวนี้เนี่ยก่อนจะกระโดดขึ้นไปเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนทุกคนนะยี่สิบเจ็ดบวกเก้าหารสาม สิบสองป่ะสิบสองปึ๊บอ่าใช่ทุกคนอ่าแล้วโอ้โหข้างในมีของมีธนูแล้วก็มีมือตบด้วยและนี่คืออะไรวะอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นพลุเลยทุกคนนะคือด้านในนี้มีของเพียบเลยนะด้านในคือของเพียบโอ้ยหมาป่าหมาป่ามาได้ไงเนี่ยเฮ้ยเอ้าหมาป่ามาเฉยเลยเดี๋ยวเรากระโดดขึ้นไปด้านบนกันดีกว่าทุกคนนะอันนี้เหมือนกับว่าเป็นเอ๊ะเดี๋ยวนะเหมือนกับว่าอันนี้มีใครวางกับดักไว้อ๋อถึงว่าเมื่อกี้นี้เราเป็นผีกวางเราปีนขึ้นมาเราตุยไงเพราะว่ามีคนวางกับดักอันนี้ไว้มันมีวิธีกระโดดเพราะว่าเรามี gravity coil ปุ๊บนะ คนนี้เหรออ๋อคนนี้โอ้โอ้ของแท้ของแท้โอ้ยเดี๋ยวนะของจะหายไปเนี่ยโอ้โห โอเคเราเจอคนดักทุกคนนะเราเจอคนดักเหมือนกับว่านายตัวแดงคนนี้นะไม่ให้ใครขึ้นไปเลยจะไม่ให้ใครขึ้นไปตรงจุดนั้นเลยเหรอโอ้ทำไมนายโหดอย่างนั้นล่ะเพื่อนดูดิโอเคทุกคนมาไปเฮ้ยเฮ้ยยังไงข้ามไปครับเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยทำไมเขาโหดจังอะอ๋อนายตัวแดงนี่คือซื้อแอดมินนี่เองโอเคเข้าใจแล้วอุ้ยโอ้โหนายตัวแดงเขาซื้อแอดมินทุกคนนะคือเหมือนกับว่าเขาแบบลอยได้เหาะได้เมื่อกี้นี้เห็นไหมอันนี้นะพี่นิวก็มาอยู่ตรงจุดนี้แหละนะ warp มาเลยจะเห็นว่านายตัวแดงน่ะลอยได้เห็นไหมโอ้โหโอ้โหโอ้ยังโหดอ่ะเพื่อนมาแล้วเขาบินมาแล้วเขาบินมาตรงเราแล้วว้าว โอ้นายตัวแดงนี่คืออย่างเกลียนนะบอกเลยนายคิดว่านายจะมีแอดมินคนเดียวงั้นเหรอฮะนายตัวแดงบอกเลยว่าแอดมินในแบบนี้ค่อนข้างราคาถูกแล้วตอนนี้นายตัวแดงก็ไปไหนแล้วล่ะเฮ้ยอ้าวหายไปแล้วทุกคนนะอย่าบอกนะว่าออกจากเซิร์ฟไปแล้วโอ้โถโอ้โอ้นายตัวแดงใช้คำสั่งระเบิดกับเราทุกคนนะโอ้โหอย่างแสบอะทุกคนนะนี่เราก็ใช้คำสั่งบึ้มกับนายตัวแดงบ้างดีกว่านะยังอยู่ปะเนี่ยเฮ้ยอยู่นี่ไงบึ้มเลยบึ้มเลย <laughs> หยุดยังหยุดยังอ่าหยุดหรือยังนี่เป็นไงแล้วเขาก็พิมพ์มาว่าอะไรเนี่ยอะไรน่ะเขาพิมพ์มาว่าอะไรน่ะต่อไปเป็นคำสั่งเจลดีกว่านะอ้าวไปไหนนะนายตัวเองปุ๊บเรียบร้อยนี่ขังไว้เลยเอ้าขังไว้ในกรงเลยทุกคนนะนี่ขังไว้เลยแล้วเขาก็บอกว่าอะไรเนี่ยฉันเห็นแล้วเห็นอะไรอ๋อเห็นว่าเราเป็นแอดมินเหมือนนายใช่ปะล่ะอ๋อเขาออกมาได้ทุกคนเขาออกมาได้แล้วโอ้เขาใช้คำสั่ง unjail นี่ไงเขาออกมาจากกรงได้แล้วงงเลยทุกคนอุ้ยอุ้ยกวางกวางมากวางเดี๋ยวกวางมากวางชื่ออะไรกวางต้องโดนมือตบกวางต้องเดินมือตบโอ้โหกวางโอ้ย กวางโดนมือตบไม่ไปเลย ขึ้นมาตรงเส้นชัยเลยละกัน มาดูกันว่าของรางวัลมีอะไรบ้าง โอ้โห รู้สึกว่าของรางวัลนี้ดีมากเลยทุกคนนะ อย่าบอกนะว่าของรางวัลคือแอดมินทุกคนของรางวัลคือแอดมินอย่างนั้นเหรออ้าวแล้วที่เราซื้อไปล่ะ ที่เราซื้อไปล่ะ โอ้ทุกคนจะบอกว่าของรางวัลคือแบบว่าเป็นแอดมินเลยอะเนี่ยถ้าเกิดใครขึ้นมาตรงเส้นชัยนะ แล้วก็นี่เลยได้พรมสายรุ้งด้วย มีปืนเลเซอร์นะ แล้วก็มีดาบอันนี้เดี๋ยวนะปึ๊บจะค้างไปเนี่ยปึ๊บโอเคไหมคะโอ้ ทุกคนทำไมมันจ้าขนาดนี้อ่ะบอกเลยมันจ้ามากเลยนะนี่มันเป็นดาบที่แบบว่าโอ้โหมีความจ้ามากทุกคน แล้วดาบนี้คือแบบว่า damage แรงไหมเดี๋ยวมาดูกันอุ้ยตรงนี้ก็มีหมาป่า ในระหว่างทางหอคอยก็มีหมาป่าทุกคนนะแล้วคือยังไงดาบนี้ ดาบนี้สามารถสู้หมาป่าได้หรือเปล่า สู้ได้ไหมปึ๊บอ่าเอ้ยหมาป่าร่วง <laughs> เออหมาป่ามันอยู่ทุกชั้นจริงด้วยทุกคนนะนี่พอมาชั้นนี้ เราเนี่ยก็มาเจอหมาป่าแล้วมือตบใช้มือตบอุ้ยใช้มือตบตบหมาป่าก็ได้นะ นอกจากหมาป่าแล้วมีหมีด้วยทุกคนหมีก็มานี่หมีหมีใน map เก้าสิบเก้าคืนอ่าหมีก็มานะทุกคนดูดิอ๋อนี่ไง damage ไหมโอ้โหหมีหมีก็ damage เหมือนกันนะทุกคนนะนี่ใช้ปืนใช้ปืนใช้ปืนยิง <laughs> หายไปเลยหมีคือแบบว่าหายไปเลยทุกคนนะหายวับไปกับตาเฮ้ยบอกเลยว่าปืนสีเขียวนี่ดีจัดอ่ะนี่ไงหมาป่าปึ๊บโดนไหมนั่นไงหมาป่าก็หายไปอ้าวแล้วหมีมันก็เกิดใหม่เรื่อยๆนะเนี่ยหมีมันก็เกิดใหม่เรื่อยๆแล้วมันก็จะเกิดตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราจะไปแปลงร่างเป็นผีกวางต่อดีกว่านะเดี๋ยวผีกวางจะลอยได้ให้ดูอ่าผีกวางลอยได้เป็นไง <laughs> นายตัวแดงที่ขี้แกล้งก็ยังอยู่นะนี่โดนผีกวางอุ้ยโอ้ยโอ้ย ใครโอ้ยโอ้ยถูกจับไว้ในกรงด้วยอ่ะ <laughs> ก็เพราะว่าในแบบนี้เนี่ยตรงเส้นชัยเนี่ยมันแจกแบบว่าแอดมินไงทุกคนนะโอ้โหทุกคนก็สามารถเป็นแอดมินได้ในตัวแดงในตัวแดงจัดไปนี่เนี่ยโอ้ยคอนเบนโอ้ย <laughs> ชอบแบบนี้ก็ตรงที่เราเนี่ยเอ่อได้แปลงร่างเป็นผีกวางนี่แหละทุกคนนะเออชอบตรงนี้แหละนี่ไงถ้าเกิดเราแบบว่าสามารถแบบนี่ damage ใส่เพื่อนได้อุ้ยเพื่อน <laughs> อุ้ย เอาดิผีกวางสู้กันผีกวางสู้กันโอ้ my god โอ้ก็ลองเข้ามาเล่นกันดูนะทุกคนนะรู้สึกว่าใน map นี้เนี่ยเป็น map ที่แบบว่าเพิ่งถูกสร้างมาใหม่นะแต่คิดว่า map เนี่ยมันก็น่าจะมีการอัปเดตเรื่อยๆแหละเฮ้ยทุกคนเพิ่งสังเกตว่าหมาป่าหมาป่าถูกขังไว้บนนี้อ๋อถ้าเกิดเราอยากให้หมาป่าปล่อยออกมาเนี่ยเออเราต้องมาทำการเหยียบปุ่มนี้ปะ นี่ไงปุ่มนี้ทุกคนนะโอเคเดี๋ยวลองเหยียบดูทุกคนนะเนี่ยแล้วหมาป่ามันก็จะร่วงลงมาใช่ไหมปึ๊บอ่าใช่ทุกคนเห็นไหมนะแล้วหมาป่าเนี่ยมันก็จะแบบว่าอ้าวเฮ้ยแป๊บหนึ่งใครสลับร่างกับเรามีเพื่อนสลับร่างกับเราแสดงว่ามันมีเกียร์ที่แบบว่าสลับร่างแน่เลยอ่ะโอ้โหนี่แล้วใครมาสลับร่างกับเราเฮ้ยอ๋อนี่ไงอยู่นี่เราอยู่นี่ ก็ลองเข้ามาเล่นกันได้ทุกคนนะบอกเลยว่าแบบนี้สนุกจริงนะสนุกจริงชอบตรงที่แบบว่าได้แปลงร่างเป็นผีกวางนี่แหละคือตอนนี้เนี่ยเราได้ของอะไรบ้างเนี่ยคือจะบอกว่าของเยอะมากทุกคนนะปืนผึ้งบอกเลยว่าในแมปนี้เนี่ยคือไอเทมเจ๋งๆทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยปืนผึ้งก็มีเห็นไหมเหมือนกับว่าพอเรายิงออกไปเนี่ยผึ้งมันก็จะไปตอมเพื่อนนี่ไงแต่ตัวแดงต้องเจอปืนผึ้งปืนผึ้งอ่านี่เลยเห็นไหมผึ้งไปตอมแล้วผึ้งไปตอมแล้วโอ้ยผึ้งต่อยผึ้งต่อยเพิ่งเห็นว่ามันมีการแกล้งกันตรงนี้ด้วยนะถ้าเกิดเราเหยียบปุ่มเขียวนี้ใช่ปะไอ้ตรงเนี้ยมันจะถูกเปิดออกแล้วข้างในนี้มันมีหมาป่านี่ไงมีหมาป่า <laughs> โอ้ถ้าใครตกหลุมนี้เนี่ยคือตุยได้เลยนะอุ้ยนั่นไงบอกเลยว่าในแมปนี้เป็นแมปกระโดดแกล้งกันเก้าสิบเก้าคืนของแท้